สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำคุกกี้เมอแรงช็อกโกแลตชิพค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เพียงไข่ขาวค่ะ เราจึงแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกัน แล้วเดี๋ยวไข่แดงเราจะไปทำเมนูอื่นกันนะคะ เราไปตีไข่ขาวกันเลยค่ะ ตีไข่ขาวให้ได้ฟองหยาบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ครีมออฟทาทาลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ หรือถ้าไม่มีเพื่อนๆจะใช้น้ำมะนาวก็ได้นะคะ ก็ใช้เศษ1/4ช้อนชาเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใช้น้ำตาล 100 กรัม แต่น้ำตาลเราต้องทยอยใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เราจะเร่งสปีดเครื่องตีให้เร็วขึ้นค่ะ ตีให้ตั้งยอดได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ผงโกโก้และช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ ผงโกโก้จะใช้อยู่ที่ 15 กรัมนะคะ ส่วนช็อกโกแลตชิพจะใช้อยู่ที่ 20 กรัมค่ะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราเอาไปใส่ถุงบีบกันค่ะ ก่อนบีบขนมให้เพื่อนๆทาเนยที่กระดาษไขก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดกระดาษค่ะ ตอนนี้ก็บีบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบเลยค่ะ ก่อนเข้าเตาอบเพื่อนๆต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ใช้อุณหภูมิ 180 องศา ใช้เวลา 25 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ ทานกับกาแฟตอนเช้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ